คน อันนี้จะเป็นห้องน้ำของเฮา เดี๋ยวนี้คือก่อแล้วหมดแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้เทพื้น แล้วก็ยังบ่ได้ใส่บล็อก ทางพุ้นก็จะเป็นชายแดนของดินเขากับดินเฮา สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI เด้อ แข้วดำๆ ไว้ เมื่อกี้กินหมากอีหยัง หมากม่อน <laughs> กินอ้ายเอาแข้วดำเนาะทุกคน ตอนนี้คืออีแม่กับข้อยเนาะ กำลังสิพากันไปเก็บหมากหินเนาะทุกคน หมากหิน เพราะว่าบอกเขามาส่งก็สิยากหั้นนะ เพราะว่ามาส่งบ้านเฮาคือแบบไกลจากตัวเมือง ก็เลยว่าคันบ่ฮอดเที่ยวหนึ่ง หรือว่าบ่เต็มรถหั้นนะ เขาเจ้าจะบ่มา แล้วก็เขาเจ้าจะเอิ้นราคาสูงหั้นนะ ก็เลยว่าลองเลาะมาเลาะเก็บอยู่แถวน้ำห้วยของเฮากันเนาะว่าสิได้ประมาณใด เพราะว่าตอนนี้คือเฮาสิมาเก็บหินโตที่เฮาสิก่ออันคุ้มห้องน้ำเนาะ สิก่อโตนั้น ย้านมันสิแบบกันแบบสิเจือนลงหั้นนะ ก็เลยว่าสิก่อคุ้มห้องน้ำอันนั้น ก็เลยว่าสิไปเก็บหมากหินกันเนาะทุกคน แล้วดຽວสิพาทุกคนเบิ่งอ้อมแอ้มนี่ แถวนี้จะเป็นเขตที่เขาเจ้ามาตั้งเฮือนใหม่หมดแล้วนี่ เพราะว่าทำอิดนี้เขาเจ้าอยู่ดอยพุ้น อันเขตนี้จะเป็นเขตที่เขาเจ้ามาตั้งเฮือนใหม่หมดเลยเนาะทุกคน บ่ว่าจะเป็นเฮือนไม้ เฮือนก่ออีหยัง เขาเจ้ามาตั้งใหม่หมดเลยนี่นะคะ ก็มาอยู่ปีนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็ตั้งใหม่ อันนี้ก็ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ หลาย 10 ปลายหลังคาเฮือนเนาะ ที่เขามาตั้งใหม่หั้นนะ เพราะว่าทำอิดนี้เขาเจ้าอยู่ภูหั้น แล้วก็เขาเจ้ามาซื้อดินอยู่เพียงนี้ แล้วก็มาตั้งใหม่หลายเฮือนเติบ แล้วก็เห็นบ่ เห็นเฮือนเฮาหน่อยหนึ่ง พุ้น เขาเจ้ากำลังตั้งห้องน้ำอีหยังอยู่ นี่ เห็นเฮือนเฮาหน่อยหนึ่ง เบิ่งไกลนี่งามอยู่ใด๋ <laughs> เฮือนเฮาเนาะนี่เนาะ อยู่บ่อนป่าอ้อยหั้นแหละ แล้วอันนี้จะเป็นเขตที่มาอยู่ใหม่หมดเนาะ แล้วก็อยู่ลุ่มก็มีหลายอีกเนาะทุกคน แต่ว่าตอนนี้คือเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งการขนหินของเฮาสองคนกัน ของเฮาสองแม่ลูก <laughs> อีแม่กำลังเอาล้อยู้ ยู้ล้อยู้ไปเนาะ เพราะว่าเฮายังสิเก็บจากห้วย แล้วก็ใส่ล้อยู้ แล้วก็ยู้ออกมาทาง แล้วก็เฮาจะเอารถสามล้อมาเอาเนาะ โอ้ย ช่วงนี้คือฝนตกตลอด เบิ่งทางก็สิประมาณนี้แหละ อันนี้คือทางไปสวนเนาะ ตอนนี้คือเฮาสิย่างไปก่อน สิไปเก็บหมากหินกันเด้อ อันนี้จะเป็นรถตังอ้อยของชาวบ้านเนาะ เขาเจ้ามาจอดถิ่มไว้อยู่ทางนี้ เพราะว่าน่าจะแม่นทางเฮือนเขาบ่มีบ่อนจอดซี้นะ เมื่อวานนี้อีแม่มาเก็บเทื่อหนึ่ง ช่วงนี้คือข้อยแบบ ตั้งเฮือนซอยเขาเจ้า แล้วก็บ่ได้มา บ่ได้ถ่ายคลิปเลย นี่ทุกคน เฮ้ย มีนั่นเนาะเนี่ย โอแล้ว อันนี้คือมื้อวานนี้อีแม่เก็บออกมาได้ส่ำนี้เนาะ ถือว่าหลายอยู่เด้ เก็บอยู่ห้วย อายุทันดาละเลยมามือ อะไรแม่ที่หูโนเนบาทะเล อันนี้คืออีแม่เก็บมาจากห้วยอยู่พุ้นเด้อ อยู่พุ้น เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งกัน <laughs> เอา มาเล่นยากูแหละเนาะ มากันสองคนเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นน้ำห้วยของเฮาเด้อ ที่เอิ้นว่าห้วยน้ำแดงหั้นแหละ แต่ว่าน้ำบ่แดง อันนี้จะเอิ้นว่าห้วยน้ำแดง แต่ว่าอันนี้คือเขาเจ้าขุดดินอันนี้นะ ตามลงเนาะ ก็เลยว่า อยู่แคมห้วยก็บ่มีหยังเลย มีแต่ดินแดง ตอนนี้เฮาสิได้เก็บหมากหินแถวนี้แหละ อันนี้คืออีแม่เก็บหมดแล้วก็บ่เหลือละ เพราะว่าตายายรอเนาะ เพราะว่าคือท้องน้อยมาเลย อันนั้นคืออีแม่เก็บไว้เนาะ แต่ว่ายังบ่ได้ตังออกมาจาก ออกมาฮอดทางหั้นนะ เพราะว่าอยู่หั้นแม่นทางใหญ่ แล้วก็รถสามล้อก็สามารถขี่มาได้ เฮาก็เลยต้องได้เอาล้อยู้อันนี้เนาะทุกคน ไปตังมา แล้วก็ไปขนอยู่พุ้น เฮาก็ไปเอาอยู่พุ้น <laughs> คุณแม่ชา ฮัลโหล แล้วก็เยน่าอยู่คู่ยังอัน กำลังถามอีแม่ว่าหมากหินอันนี้มาจากไส <laughs> แม่บอกว่าบ่อนใดมีน้ำ ก้อนหินมันก็อยู่แบบ มีแบบนี้นะ บางเทื่อก็มาจากแบบน้ำใหญ่มาแล้วก็พัดมาก็มี หรือว่ามันหากเกิดจากนี่เลยนะ มา เปลี่ยนกันจับกล้องเนาะทุกคน <laughs> ตอนนี้คือแม่เป็นมือกล้อง ของอีแม่สายแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือเฮาสิสายของเฮาเอง คือน้ำห้วยอยู่บ้านเฮาเนาะ แบบน้ำแห้งแบบนี้ตลอดเลยทุกคน ก็เลยว่าเฮ็ดให้แบบน้ำบ่เพียงพอหั้นนะ น้ำใช้นี่แหละ แต่ว่ายามฝนนี่ก็ยังแค้นแด่ ถ้ายามแบบแห้งแล้งนี่คือบ่มีน้ำเลยนี่นะ อันนี้จะเป็นน้ำห้วยบ้านเฮาเด้อ ตอนนี้คือเฮาขนหินที่แม่เก็บไว้อยู่นี่ไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็ไปไว้บ่อนเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ไปเก็บไว้อยู่ทางย้ายพุ้นเนาะ เพราะว่าอยู่นี่คือรถสามล้อเข้ามาบ่ได้ เฮาก็เลยต้องได้เอาล้อยู้มายู้เอา แล้วก็ต่างออกไปนอกเนาะ คือต่างออกไปคือเมื่อกี้หั้นแหละทุกคน ต่างออกไป ไปไว้อยู่บ่อนทางย้ายแบบนี้ แล้วก็เฮาก็ เดี๋ยวมื้ออื่นเนาะ เฮาสิเอารถสามล้อมาขนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้คือแลงแล้ว เฮาก็สิกลับเฮือนกันแล้วเนาะทุกคน ที่ได้ยู้อันนี้ไปกลับเฮือน แต่ว่าสิบ่ใส่หิน เพราะว่ามื้ออื่นค่อยเอารถสามล้อมาตั้งเอาอยู่นี่เนาะ ได้หลายเติบเลย ถ้าว่าซื้อนี่คือมันก็หลายแสนเติบได้นี่ หลายแสนกีบเนาะ <laughs> ประหยัดไปแล้วหน่อยหนึ่ง สิประมาณนี้เนาะ ตอนนี้คือเฮาเกียมสิกลับเฮือนกันแล้ว อยู่บ่อนนี้มีน้ำห้วยกั้นไว้ ก็เลยว่าเฮาต้องได้โยนไปแบบนี้แหละ เมื่อยแฮง <laughs> เมื่อยบ่ <laughs> เมื่อยแฮง อีแม่ก็เมื่อยแฮง ฮ้อนเนาะทุกคน ฮ้อนๆ คือเฮากลับมาจากเมื่อกี้ไปขนหินเนาะ แล้วก็อีแม่สิมาปลูกหมากนัดเนาะทุกคน อันนี้คืออีแม่เอามาแต่สวน สวนยางพาราเฮาปลูกไว้หลายๆ ได้ แล้วก็เอาโตที่แบบน้อยๆ หั้นเอามาเป็นก้านมันหั้นนะ เอามาแล้วก็ปลูก น่าจะใช้เวลาประมาณ 2 หา 3 ปีจึงได้กินเด้อ อันนี้จะเป็นต้นหมากนัดเนาะ แม่ปลูกไว้ นี่ อันนี้จะเป็นชายแดน เขตชายแดนระหว่างดินเฮา แล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็นดินของเขาเนาะ เฮาปลูกไว้อยู่ชายแดน แล้วก็มื้อหน้าเฮาตัดอ้อยแล้วหมด แล้วก็เฮายังสิปลูกอีกเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือเฮาปลูกไว้แต่ບ່ອນຊາຍแดน นี่กลับมาแล้วก็อีแม่ก็บ่พักมาปลูกเลย เพิ่นว่าสิปลูกไว้กินมื้อหน้า ໝາກນັດ เมื่อกี้คือเต็มตะกร้านี่เลย แต่ว่าอีแม่ปลูกไปปลูกไป แล้วก็ยังเหลือแต่ประมาณนี้เนาะ ຄືຕົ້ນໝາກນັດອັນນີ້ ອີແມ່ວ່າອາຍຸຂອງມັນຮອດ 14 15 ปีแล้ว อันนี้คือข้อยไปปลูกอยู่สวนยางพารา ตอนอันไปปลูกสวนยางพาราเมื่อ 14 ปีก่อนเนาะ ตอนข้อยยังน้อยหั้นนะ ไปปลูกไว้ เพิ่นก็ แล้วก็อีแม่ก็ไปเก็บกินอยู่หั้นตลอด แล้วก็เดี๋ยวนี้ยางพาราต้นมันใหญ่ แล้วก็มันแบบบ่เป็นหมากแล้ว ก็เลยว่าเอามาปลูกอยู่เฮือนเนาะ <laughs> มื้อหน้าผู้ใดที่มายามเฮือนเฮา แล้วก็อีแม่ว่าสิเก็บอันนี้ให้กินว่าซั่น ໝາກນັດ นี่ปลูกไว้ตามนี้ ตอนนี้คือเฮาสรรหาแต่แนวปลูกมาปลูกอยู่แถวเฮือนนี่เนาะ เพราะว่าเฮือนก็คือสวน สวนก็คือเฮือนของเฮานี่นะ <laughs> ตอนนี้คือเขาเจ้ากำลังสร้างห้องน้ำอยู่เนาะทุกคน ยังบ่แล้วเทื่อเด้อ เฮ็ดประตูสามมื้อแล้ว เพราะว่าประตูนั่นได้กบออกเนาะ เพราะว่าอันประตูมันจะใหญ่กว่าอันบานประตูหั้นนะ ก็เลยว่ากบออก ตอนนี้คือน้าเขากำลังเฮ็ดประตูอยู่ใน แล้วก็มีคุณลุงนะจ๊ะทุกคน ลุงเนาะ เป็นอ้ายของอีแม่มาเฮ็ดห้องน้ำให้เนาะ สิแบบมาตัดหลังคาห้องน้ำให้หั้นนะ ເຮົາເອົາສັງກະສີມຸງ ແຕ່ວ່າตอนนี้คือเฮามาปลูกอันนี้หมากนัดอยู่นี่ Tuna mina je kha the le man. ทางพุ้นก็จะเป็นชายแดนของดินเขากับดินเฮา
Unyo mi tsambi on lo.
Khartsanr nar siq maqhuiq-a. Mirtsaq dmr-anr janr nar uqnyoer, uqnyoer nyaef ghoer nae duq lawq. Mirtsaq dmr-anr maqhuiq nar nmr.
นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นห้องน้ำของเฮา เดี๋ยวนี้คือก่อแล้วหมดแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้เทพื้น แล้วก็ยังบ่ได้ใส่บล็อก หยังเกาะ บ่อนถ่ายหั้นเทื่อเนาะ แล้วก็ตอนนี้คือเขาเจ้ากำลังมุงหลังคา หลังคาห้องน้ำจ้า สิพาเข้าไปเบิ่งทางใน เฮายังบ่ได้เฮ็ดหยังเทื่อ มีแต่ก่อแล้ว แล้วก็นี่คือเฮาสิเฮ็ดอยู่นี่ อันนี้แม่นท่อน้ำเก่าเนาะ แต่ว่าใช้ได้อยู่ก็เลยใส่ นี่สองห้อง อันนี้เป็นห้องถ่าย แล้วก็อันนี้คือห้องอาบน้ำ แต่ว่าเฮาสิใส่ชักโครกน้ำอันหนึ่งเพื่อคนเฒ่า แล้วคือเมื่อกี้เฮาไปขนหินอยู่ห้วยเนาะ อีแม่กับอีแม่หั้น เฮามาก่ออยู่นี่นะทุกคน เฮาสิมาก่ออยู่นี่ เฮาก็เลยไปขนหินมาเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิเอาอันรถสามล้อไปตั้งเอา แล้วก็สิมาก่ออยู่นี่ เอาหินแบบใหญ่ๆ นี่มาก่อขึ้น คือเฮาก่อห้องน้ำนี่ใช้เวลา 2 มื้อเนาะ ก่อ แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อที่สาม เฮามาเฮ็ดหลังคาห้องน้ำ เฮาเอาสังกะสีอันนั้นติดเนาะ ประมาณนี้เด้อ สองห้อง โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยตอนนี้ อันนี้คือเฮาบ่ใส่ บ่ติดไม้เทื่อ เพราะว่าช่วงนี้คือหยุ่งกับการเฮ็ดห้องน้ำนะ แล้วก็ห้องเฮือนครัวแม่นเฮาค่อยสิเอาไม้มาติดตามหลังเนาะ ตัวที่ยังบ่ก่อหั้นนะ ก็สิประมาณนี้เนาะ มื้อนี้คือการไปเก็บหมากหิน หรือว่าขนหมากหินอยู่ห้วยเนาะ ช่วงนี้คือหน้าดำหน้าแดงหมดเลย <laughs> เพราะว่าเฮ็ดเวียกแด่ เฮ็ดเวียกทุกมื้อทุกมื้อเลยช่วงนี้ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้สิลาไปก่อนเด้อ ก็อย่าลืมทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แด่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะ สิลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย